สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ วันนี้อยู่กับพวกเรานะครับรายการจริงหรือหลอก
ครับรายการจริงหรือหลอกคือรายการที่เราจะนำเรื่องเล่าทั้งจริงและหลอกมาบอกคนดูนะครับแล้วคุณจะรู้เมื่อคุณดู EP ถัดไป
นี่
วันนี้อยู่กับผมเติ้ลณัฐพงศ์อุดมกูลนะครับ
ครับอยู่กับเอิร์ธศิรภพนะครับ
สวัสดีครับคุณเอิร์ธ
สวัสดีครับผม
แล้ววันนี้ก็คือได้ฤกษ์งามยามดีนะครับเราเลยมาเปิดรายการใหม่ของเราชื่อว่ารายการจริงหรือหลอก
อ่า อืม
คุณลองอธิบาย concept คร่าวๆให้คนดูเขาเข้าใจหน่อยว่ารายการเนี้ยเป็นยังไง
อืมก็รายการจริงหรือหลอกนะครับผมเป็นรายการที่เราเนี่ยสองคนเนี่ยจะมาเล่าเรื่องให้คนดูฟังให้คนดูเล่นเกมกับเรา
อืม อืม ใช่
ว่าแบบเรื่องที่เราเล่าไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกก็ให้คนดูคอมเมนต์ดูข้างล่างว่าแบบว่าเอ๊ะเรื่องที่คุณฟังเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกก็เราจะมาเฉลยใน
ใช่
EP ตอนต่อไปอะไรเงี้ยเพื่อให้คนดูเนี่ยคอยติดตามเราเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่แบบว่าเฮ้ยจริงเหรอว่าอะไรเงี้ยเกิดความใคร่อยากรู้ที่แบบว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าอยากรู้ก็ต้องตามรอติดตามแล้วก็พอเฉลยเสร็จปุ๊บใน
เอออะไรเงี้ย เออ เออ EP ต่อไป
EP ถัดไปเราก็จะเริ่มเล่าเรื่องต่อไปแล้วก็จะเป็นลูปไปอย่างงี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่โดยที่เรื่องจริงเนี่ยเราก็จะเอามาจากประสบการณ์เราเองหรือประสบการณ์เพื่อนเราอะไรเงี้ยคนรอบตัวอะไรเงี้ยแล้วเรื่องหลอกก็เป็นเรื่องที่เราแต่งขึ้นมา
ไม่ก็ของเพื่อนอะไรอย่างงี้ แต่งขึ้นมาเอง
อะไรเงี้ย
ให้คนดูแบบว่าคอยทายว่าเฮ้ยไอเรื่องเนี้ยมันจริงหรือมันหลอกวะเพราะว่าไอเรื่องจริงบางเรื่องมันก็เวอร์เหมือนกันใช่ไหมไอเรื่องหลอกบางเรื่องมันอาจจะแบบ
อ่า อ่า ใช่ เอ๊ะ
สนุกอะไรอย่างนั้นเออ
เออ เรื่องจริงบางเรื่องอาจจะดูเวอร์กับเรื่องหลอกด้วยซ้ำหรือเปล่าเออ
ใช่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 
เราเริ่มกันเลยไหมเริ่มแรก
เออ
อ่า
เรื่องนี้มันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนม.2
อืม
เป็นของเพื่อนเรานะชื่อว่าไอ้กันเหตุการณ์เนี้ยมันคือแบบ พูดได้เลยมันคือเหตุการณ์ประหลาดเนาะเออเนาะ
อืม
เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดอยู่แถวโรงเรียนเราคือมันเป็นเรื่องที่ทุกวันเนี้ยพวกเรายังหาคำอธิบายไม่ได้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยเราอยากจะอธิบาย location ของเรียนให้ทุกคนเห็นภาพก่อนจะได้เข้าใจตรงกัน
เห็นก่อนเออจะได้เห็น ก็คือเนี่ยโรงเรียนเรามันก็จะเป็น นี่คือโรงเรียนใช่ไหมแล้วหอเนี่ยมันอยู่ข้างๆโรงเรียนซึ่งอยู่ประตูข้างเราเรียกว่าประตูเกษตรใช่ไหมตรงนั้นอันนี้คือหอซึ่งตรงเนี้ย
อ่า ใช่ ใช่
ก็คือประตูเกษตร
ประตูเกษตรหรือประตูข้าง
ประตูข้าง
อืม
ส่วนตรงเนี้ยจะเป็น หน้าประตูหน้าโรงเรียน
อืมแล้วก็คือตรงหน้าโรงเรียนก็จะมีป้ายรถเมล์ด้วย
อืม ใช่ ตรงนี้ใช่ไหมไปรถเมล์
ใช่บริเวณนี้เป็นป้ายรถเมล์
อธิบายก่อนว่าถ้ามึงออกประตูเกษตรมาเนี่ยออกมาปุ๊บจะเจอเลยลานจอดรถ
ลานจอดรถ
มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเซเว่นตรงข้ามโรงเรียนใช่ไหม
อืม
ซึ่งถ้าไปเซเว่นเนี่ยก็คือต้องออกทางประตูหน้าโรงเรียนแล้วก็ขึ้นสะพานลอยตรงนี้
อืม
ปึ๊บแล้วก็เซเว่นจะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้ผังโรงเรียนเรา
อืม เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องของเพื่อนเราคนหนึ่งชื่อว่าไอ้กันใช่ไหมเราบอกไปแล้วเออลองบรรยายภาพไอ้กันให้หน่อยกันมันเป็นคนประมาณไหนวะเพื่อน
อ่า ใช่ ไอ้กันใช่ไหมบุคลิกภายนอกไอ้กันมันจะเป็นคนแบบว่า
อืม
กล้ามๆหน่อยตัวไม่ได้สูงมากป้อมๆอะไรเงี้ยหน้าตาดูเป็นเด็กแบบฝรั่งฝรั่งหน่อยอะไรเงี้ยตัวขาวๆดัดฟันอะไรเงี้ย
อืม เออแบบ เป็น feel แบบนักบาสอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเล่นกีฬา
ใช่เป็นนักบาส ส่วนเรื่องนิสัยก็อย่างที่เพื่อนเล่ามาก็คือจะเป็นแบบว่าคนใจเย็นมีเหตุผลอะไรเงี้ยเออแบบว่า
อืม
เป็นคนดีอ่ะเออเป็นคนนิสัยดีคนหนึ่งเออประมาณนั้นเออ
อืม เออ แล้วก็ไอเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นตอนมสอง
อืม
ที่พวกเราเนี่ยเพิ่งเริ่มจะแบบแต่งเนื้อหนุ่มอะเนาะแบบว่าพยายามจะจีบสาวๆอยากจะมีแฟนอะไรอย่างนี้
อืม
ตอนนั้นในกันก็มีคนคุยอยู่คนหนึ่งเพิ่งจีบกันใหม่ๆมีวันหนึ่งมันไปเที่ยวกันกับมืดกันก็เลยต้องอาสามาส่งแฟนมันคนนี้ซึ่งไอที่พักของผู้หญิงที่กันคุยอยู่เนี่ยมันแบบว่าอยู่ใกล้โรงเรียนไง
อ่า อ่าเป็นหอเขาอยู่หอข้างๆโรงเรียนเออ
ใช่ปะ เออ ซึ่งมันเป็นที่มาของเหตุการณ์นี้เว้ย
วันนั้นน่ะที่การไปส่งแฟนอะพอการเดินมาถึงหอกับแฟนปุ๊บอ่ะส่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมการเขาก็โทรรายงานเพื่อนเว้ยเฮ้ย นี่วันนี้กูไปเดทกับสาวมานี่นะส่งเรียบร้อยแล้วในระหว่างที่การกำลังจะเดินไปแบบเดินกลับบ้านนะเนาะ
อ่า
เขาได้ยินเสียง
ปัง
เหมือนยิงปืนอะพอการได้ยินเสร็จปุ๊บมันก็เฮ้ยเชี่ยอะไรวะหันไปดูปรากฏว่าเป็นคนที่ลักษณะคล้ายนักอเมริกันฟุตบอลตัวใหญ่ๆอะแต่ว่าแบบเหมือนเงาในโคนันไอ้กันมันก็เชี่ยอะไรวะพอไอ้กันแม่งกำลังจะพยายามหันตัวกลับอะพอแม่งขยับตัวนิดนึงปุ๊บไอ้นักอเมริกันฟุตบอลแม่งแบบพุ่งเข้ามาเลยเว้ยไอ้กันมันก็แบบเชี่ยอะไรวะ
อืม ด้วยความกลัวมันก็เลยแบบวิ่งหนีจะวิ่งไปทางหน้าโรงเรียนเพราะว่ามีทั้งป้ายรถเมล์มีทั้งป้อมยามอะไรอย่างนั้นกะว่ายังไงแบบต้องเจอคนยังไงจะแบบอย่างน้อยขอความช่วยเหลือได้แน่นอนแต่แบบเชี่ยแม่งแบบน่าแปลกมากที่แบบวันนั้นอะไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยทั้งป้ายรถเมล์หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะพอ 4 ทุ่ม
อืม
5 ทุ่มแล้วใช่ไหมทางรอดเดียวของมันก็คือเซเว่นตรงข้ามโรงเรียนเพราะว่ายังไงเซเว่นต้องมีพี่พนักงานอยู่แน่นอนให้ตายยังไงก็ต้องมีคนอยู่
อืม อ่า
และปกติอะเวลาคนรีบๆมันจะขึ้นบันไดทีละสองสามขั้นใช่ปะ
อะไรเงี้ยอ่าอ่า
มันบอกว่ามันกระโดดขึ้นมาเลยแบบสี่ขั้นห้าขั้นอะไรเงี้ยบอกมันจำไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะเพราะด้วยแบบอะดรีนาลีนที่หลั่งพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บมันก็รีบวิ่งแบบสุดชีวิตเลยเพราะแบบมันกลัวมาก
อ่า ทีเนี้ยกำลังจะถึงเซเว่นอะทางลงสะพานลอยอะ
อืม
มันต้องเลี้ยวลงใช่ป่ะ
ใช่
พอมันเลี้ยวปุ๊บจังหวะเลี้ยวอะมันก็หันกลับไปดูเว้ยปรากฏว่ามันเห็นว่าไอ้นักอเมริกันฟุตบอลคนนั้นอะ วิ่งมาแบบ ท่าสับแบบทอมครูซอะแบบสับเต็มที่เลยเว้ย
สับ แล้วถ้าแบบเป็นเด็กสามเสนมันจะรู้ใช่ป่ะว่าแบบว่าไอ้ตรงไฟอ่ะมันจะแบบกระพริบกระพริบอะไรอย่างเงี้ย
ไฟทางเดินมันจะมีไฟหนึ่งที่เสียแล้วมันกระพริบอะเออนักอเมริกันฟุตบอลคนนั้นอะวิ่งมาเต็มที่ใช่ไหมพร้อมไฟที่แบบมันจะเป็นภาพที่แบบวาร์ปอะ
เออ อืม
บุ๊บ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 
พอมันเห็นเท่านั้นอะมันก็แบบเชี่ยกลัวสัตว์จากที่แบบกำลังจะลงอ่ะมันบอกว่ามันกระโดดลงไปเลยแบบจาก
อ่า อ่า
ข้างบนสะพานโดดลงไปเลยแล้วก็แบบวิ่งเข้าเซเว่นไปขอความช่วยเหลือจากพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
พี่พี่ผมช่วยผมด้วยผมโดนแบบใครก็ไม่รู้วิ่งไล่ตามมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็แบบร้องไห้แบบใหญ่นะแบบมันร้องไห้เพราะว่ามันเออตอนนั้นมันแบบมสองด้วยเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอพี่เขาออกมาดูมันก็แบบ บอกว่าไม่เห็นอะไรเลย แล้วคุณล่ะครับเชื่อไหมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอก
อืม
คิดว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมันอาจจะเป็นแบบว่ามีเรื่องกันเสียงปั้งคือเสียงปืนเขายิงกัน
อืม แบบเด็กเด็กช่างมีเรื่องกันแล้วการหันไปเห็นแล้วคิดเป็นผีหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไร
เออ ใช่ไอ้คนที่แบบไอ้เงาดำๆตัวใหญ่มันคือแบบกำลังวิ่งหนีตายอยู่ไม่ได้วิ่งไล่กันอะไรอย่างนี้
อ่า
หรือคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเชื่อเราเชื่อพวกเราคุณก็คอมเมนต์มานะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องหลอกถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงให้พิมพ์หนึ่ง
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องหลอกให้พิมพ์สองแล้วก็พิมพ์เหตุผลมาด้วยว่าทำไมคุณถึงไม่เชื่อเราแบบไอ้น้องมึงเวอร์เกินเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องอย่างนั้นเกิดขึ้นได้ไงมึงกุขึ้นมาใช่ไหมเรื่องนี้อะไรก็
สองอืม อ่า อ่า
อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับ
อ่า
แล้วก็อย่าลืมมาดูเฉลยใน EP ถัดไป
อืม โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันแล้วก็รอดูเฉลย EP หน้าเนาะ
โอเค
โอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย